ครับวันนี้อยู่แอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า MaOov นะตัวนี้สามารถถอนเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับอ่ะมีพร้อมเพย์นะครับ เติมเงินมือถือสามค่ายนะครับ ดี แท็ก เอ เอส และ TrueMove นะครับอ่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะมันมันจะมีกิจกรรมนะครับ อ่ะ Happy Sunday นะครับอันนี้เราสามารถถอนได้อ่าแลกเงินนะครับ ใช้ห้าร้อยคะแนนแลกสิบบาทนะ ตัวนี้เราต้องรีบแลกนะครับเดี๋ยวมันหมดก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้กี่สิทธิ์นะเพราะว่ามันน่าจะมีจำกัดนะครับแล้ว ประมาณประมาณเที่ยงเที่ยงเนี่ยผมว่าก็หมดละ อ่ะเราก็แลกไปนะใช้ ห้าร้อยคะแนนนะครับอันนี้จะถอนเข้า TrueMoney Wallet สิบบาทนะครับ อ่ะอย่างอื่นมันก็ถอนได้นะแต่ว่าผมแนะนำให้ถอน อ่าหลักๆสองตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าถอนวันละหนึ่งบาทนะใช้ห้าสิบคะแนนนะครับอีกอันหนึ่งก็เฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ตัวนี้ก็คือถอนห้าร้อยคะแนนสิบบาทนะ ในส่วนของหนึ่งบาทเนี่ยผมแลกไปแล้วอ่ะแล้วก็คลิกดูในส่วนของรูปตัว เอ็ม ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะก็จะมีตัวนี้นะครับมีมันมันจะมี วันและเวลาบอกนะอันนี้ผมแลกไปแล้วนะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับแลกหนึ่งบาทนะ ห้าสิบคะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ตัวอื่นมันดำเนินการสำเร็จไปหมดแล้วนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ เงินหาได้วันละหนึ่งบาทก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเราก็ได้มาอีกสิบบาทนะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะได้ประมาณสิบเจ็ดบาทนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ในส่วนของการหาคะแนนก็ค่อนข้างง่ายนะมันไม่ได้ยากอะไรนะครับ อันนี้เนี่ยผมเปิดอ่ะตั้งแต่ตอนเช้านะผมเปิดแล้วผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลย อันนี้มาขึ้นให้ สิบสี่จุดห้า กิโลนะครับก็ได้ สิบสี่จุดห้า คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราครบห้าสิบกิโลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ กดรับคะแนนนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้มันก็จะบอกที่อยู่ของเรานะว่าเราอยู่ที่ไหนนะ อ่ะของผมก็จะได้ทีละห้าสิบคะแนนนะครับรวมวันหนึ่งก็ได้วันละหนึ่งร้อยนะครับ ในส่วนของวิธีการสมัครนะแอปนี้เวลาเราโหลดมาปุ๊บเนี่ย เปิดเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับมันจะมีที่ให้ใส่โค้ดนะถ้าเรากดข้ามมันก็จะไม่สามารถใส่ได้นะครับ โค้ดเนี่ยมันจะได้ใส่ได้แค่ หนึ่งครั้งนะครับนะ แค่นั้นเองนะครับ มันต้องได้เปลี่ยนโค้ดใหม่ไปเรื่อยนะครับเราจะได้สามร้อยคะแนน อ่ะอันนี้คะแนน กิโลขึ้นค่อนข้างไวนะวันนี้ผมนั่งอัดคลิปอยู่นะครับอันนี้ผมไม่ได้วิ่งไปไหนนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ บริจาคก็มีสินค้าก็มีนะครับ อืมผมลองตรวจสอบดูแล้วก็พอๆกับ Lazada นะ ในส่วนของสินค้านะครับ มันจะมีบางรายการที่ถูกกว่านิดนึงนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ สรุปก็ยังจ่ายดีนะครับ แอปนี้เปิดมาเนี่ย ใกล้สองปีแล้วมั้งเนี่ย นี่ผม ผมก็แลกมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ